กบสุวนันท์โพสต์แจ้งข่าวร้ายทำลูกสาวน้องณดาเสียใจมาก เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของนางเอกสาวคนสวยกบสุวนันท์ที่มักจะออกมาเผยภาพความน่ารักของลูกๆ น้องณดาและน้องณดลให้พี่ๆแฟนคลับได้เห็นกันอยู่ตลอด และถ้าใครที่ติดตามบ้านนี้ก็จะได้เห็นว่าเด็กๆยังมีสุนัขสุดที่รักอย่างเจ้าเทนเทนที่เป็นสมาชิกของบ้านด้วยล่าสุดแม่กบได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าเมื่อเจ้าเทนเทนได้จากไปทำเอาครอบครัวต่างเสียใจไปตามๆกันโดยคุณแม่ได้ลงแคปชั่นว่าส่งเทนเทนกลับไปวิ่งเล่นที่ดาวหมานะลูก #เทนเทน #16 ขวบเทนจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปนะครับลูกหลังจากแม่กบออกมาโพสต์อะไรเจ้าเทนเทนก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามเจ้าเทนเทนจากไปแล้วทำเอาน้องณดาเสียใจมากๆอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเลย